โอ้โห คุณผู้ชมครับ สัปดาห์ทีมชาตินี่เฮี้ยนมากเลยนะครับ นี่ขนาดยังไม่ครบ2 week เต็มนะครับ นักเตะอาการบาดเจ็บหนักเยอะมาก ก็ทำให้สโมสรเนี่ยสะบักสะบอมกันไปตามๆกันนะครับ เพราะเป็นคนจ่ายเงินค่าเหนื่อยให้กับนักฟุตบอลเหล่านี้ แล้วก็พอกลับมาเล่นบอลลีกก็จะไม่มีนักเตะใช้นะครับ ล่าสุดเนี่ยเรอัลมาดริดโอ้โหเจอข่าวร้ายสุดๆเลยนะครับ เพราะว่าเวนิสจูเนียร์ไปเล่นให้กับบราซิลแล้วเจ็บนะครับ ส่งไปสแกนกับหมอ ปรากฏว่า hamstring ครับกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะฮะปริก็ทำให้อันเชลติจะไม่มีนักเตะใช้ถึง3คนนะฮะจูดเบลลิงแฮมเจ็บไหล่ชูเมนี่รู้สึกจะเจ็บเข่าแล้วก็วินีจูเนียร์ นะครับ hamstring ปริไปแล้วนะครับยาวไปถึงกุมภาพันธ์ปีหน้าเลยครับแต่ว่าไม่มีใคร น้ำตาไหลเท่าแฟนบอลบาร์เซโลนาแล้วครับเมื่อคืนนี้ทีมชาติสเปนไปเอาชนะจอร์เจียมาได้ 3-1 นะครับแต่ไม่มีใครพูดถึงเลยครับเพราะว่าคุณชายครับกาบีจังหวะเอาบอลลงนะครับคือบอลมันจะออกข้างแล้วไปเกี่ยวกลับมาครับ ไอ้หัวเข่าบิดครับซึ่งตอนแรกแกก็สะดุ้งนะฮะสุดท้ายแล้วเนี่ยร้องไห้ออกมาคนก็คิดอาการไม่ดีแน่ๆเลยนะครับวันนี้ผลออกมาแล้วนะครับก็คือ ACL ขาดนะครับ ACL คือไอ้เอ็น หัวเข่าข้างหน้าครับขาดเลยซึ่งขาดเลยแบบนี้เนี่ยโอ้โหยาว 6-8 เดือนแน่นอนนะครับพอเฟรานโตเรสยิงเข้าเนี่ยก็ชูเสื้อแบบเป็นกำลังใจให้กับกาบีเลยครับ โคตรสงสารเลยอ่ะนะคือเจ็บหนักขนาดนี้นะครับน่าจะเป็นครั้งแรกของเขาเขาบอกเป็นเดลาฟูเอนเต้กุนซือของสเปนบอกชนะนี่แต่เป็นวันที่มืดหม่นมากนะครับแต่เขาไม่ได้ฝืน ใช้นะก็โทรไปขอโทษบาร์เซโลนานะครับแต่ว่ามันเป็นจังหวะแบบอุบัติเหตุน่ะเข่ามันบิดนะฮะแต่ว่าเออร์ลิงฮาแลนด์ได้โชคดีมาก ตอนแรกไอ้ข้อเท้าเขาพลิกนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยแม้จะลงเล่นกับนอร์เวย์ไม่ได้หายเจ็บทันเจอลิเวอร์พูลวันเสาร์นี้แน่นอนเขาบอกเป็นอาการแค่ twist คือบิดนะครับข้อเท้าบิดนะแต่ว่าผมแนะนำคำหนึ่งเผื่อคุณผู้ชมน่าจะเจอกันเยอะก็คือเวลาข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงเนี่ยภาษาอังกฤษใช้คำว่า sprain ankle นะ ankle คือข้อเท้า sprain คือเหมือนพลิกบิดออกมานะครับแต่ว่า แม้ทางฝั่งของเออร์ลิงฮาแลนด์จะหายเจ็บและเล่นให้กับซิตี้ได้นะครับแต่ทีมชาตินอร์เวย์เขาได้โอกาสไปเล่นยูโรนี่น้อยมากนะเขาจะกลายเป็นนักเตะที่ติด top 3 ของบัลลงดอร์แต่ไม่ได้เล่นบอลถ้วยใหญ่ระดับชาติอย่างยูโร 2024 นะครับคือต้องลุ้นแบบเปอร์เซ็นต์เหลือน้อยมากๆแล้วครับสำหรับนอร์เวย์นะครับทีนี้ไปดูกันที่ทางฝั่งของฝรั่งเศสกันบ้างครับทุกคน มันมีแมตช์เมื่อวานเนี่ยฮะ ทีมตาไก่ถล่ม ทีมชาติยิบรอลตาไป 14-0 ครับทุกคนซึ่งมันเป็น สกอร์ที่มโหฬารที่สุดเท่า
Très bien les gars pour cette première mi-temps.
ที่เคยเกิดขึ้นในบอลยูโรรอบคัดเลือกนะครับครึ่งแรกอ่ะ
D'avoir la même
ฝรั่งเศสนำก่อน 7-0 ครับทีนี้มันมีการเผยคลิปออกมาช่วง
deuxième,
พักครึ่งห้องแต่งตัวโอ้โหดีดีเดชองนะครับคือมีความถ้ามองในแง่ดีมีความเป็นมืออาชีพมากๆเลยนะครับแต่ทีมชาติตรงข้ามที่เจอได้โคตรซวยเลยนะครับเพราะตอนที่นำถึง7ลูกแล้วเนี่ยเขาทุบโต๊ะเลยนะครับบอกว่าเฮ้ย
La même application
don't hold back boy อย่าไปอ่อนให้เขาอย่าไปปล่อยเขานะ
de la part de tout le monde. Record, c'est 10.
มีโอกาสต้องยิงมีโอกาสต้อง smash ต้องทุบให้
Même l'explosion après, il est long.
ตาย สถิติที่เราเคยทำได้กับทีมชาติฝรั่งเศสเคยถล่ม 10-0 วันนี้เราสามารถที่จะ ทำลายตรงนี้มันได้เอาอีกบุกอีกยิงมันเข้าไปนะครับปรากฏว่าครึ่งเวลาหลังยิงกันอีก7ลูกนะครับซึ่งเอ็มบัปเป้ก็คือซัดไม่เลี้ยงเลยนะครับพอผมไปนั่งดูอ๋อยิบรอต้ามันเหลือ10คนตั้งแต่นาที18เพราะว่าเกมแรกที่เล่นในบ้านนะครับคือยิบรอต้านี่ ranking ประมาณ198นะครับ เกมแรกเขาเล่นในบ้านเขาแพ้ฝรั่งเศสแค่ 3-0 นะแต่ว่าพอมาเยือนที่บ้านของทีมตาไก่นี่คือโดนถึง14ลูกนะครับซึ่งเป็นสถิติที่มากที่สุดนะครับครั้งหนึ่งทีมชาติเยอรมันเคยสร้างไว้ 13-0 ชนะซานมาริโนปี 2006 นะโอกาสยิงของฝรั่งเศสนะ39 ครั้งเข้ากรอบ 19 แล้วก็ตรงกรอบ 19 เข้า 14 ลูกอะครับคือแบบ ทุกคนก็เลยไปพูดครับว่า คือเดชองก็คือแบบโหดมากนะครับแต่ว่ายิบลอต้านี่คือแบบ หาทางกลับบ้านไม่ถูกเราก็เลยนั่งคิดนะว่าแบบ อย่างทีมชาติไทยครับถ้าเราเคยทันนะครับเราเคยไปเล่นโอลิมปิกแล้วโดนเม็กซิโกถล่มมา 7-8 ลูกเราก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นนะแต่อย่างจอร์เจียที่เราแพ้ 8-0 เนี่ยคุณผู้ชมรู้ไหมว่าเขาเสมอกับสกอตแลนด์ได้นะครับในยุคที่สกอตแลนด์เก่งมากนะและล่าสุดก็เจอสเปนแพ้ 3-1 อ่ะเพราะฉะนั้นก็เข้าใจได้ว่าชาติยุโรปมันแข็งมากเราก็ต้องพยายามไปเจอในแมตช์ฟีฟ่าวีอุ่นคือให้มันเหมือนญี่ปุ่นแพ้ 7-0 แพ้กลับมาแพ้น้อยหน่อย 4-0 กลับมาแพ้แค่2ลูกอะไรแบบนี้มันก็จะดีขึ้นนะครับแต่ว่าการที่เราไม่พร้อมแล้วเราไปเวทีใหญ่แบบไปโอลิมปิกเงี้ยโอ้โหมันยากมากเลยนะครับพรุ่งนี้ก็เอาใจช่วยแล้วกันครับเจอกับสิงคโปร์อ่ะนี่คือสัปดาห์ฟีฟ่าวีคนะครับซึ่งยังไม่จบไม่รู้จะมีใครเจ็บหรือเปล่านะฮะทีนี้เรื่องของแมนยูไนเต็ดครับช่วงหน้าผมจะเล่าให้ฟังหลายประเด็นมากเลยนะครับมีทั้ง กองกลางของปีศาจแดงครับล่าสุดแรชฟอร์ดหายแล้วนะฮะซ้อมแล้วนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องกองหน้ามีเพิ่มมาอีกหนึ่งคนนะแต่กองกลางเนี่ยอีเล็กเซนเจ็บซึ่งเจ็บเดือนหนึ่งเลยนะครับเราจะมีตัวละครลับหายกลับมา1คนจะเป็นใครพร้อมกันนั้นครับมันมีประเด็นของดาบิด เดเคอาด้วยนะครับหลายคนยังรักเขาอยู่แล้วก็มีประเด็นว่าเขาจะย้ายไปซาอุหรือจะย้ายไปทีมของเมสซี่อินเตอร์ไมอามี่กันแน่นะครับพร้อมกันนั้นครับอัปเดตเรื่องราวของเซอร์จิมแรดคลิฟมีคนเล่าให้ฟังว่าเขาทำงานไม่กดดันผู้จัดการทีมแต่จะให้เงินเอริกเทนฮากใช้หรือเปล่าติดตามได้ทั้งหมดในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับผมมีสินค้าของล่ามาเร็วจากประเทศอังกฤษถึงมือผมเมื่อตอนบ่ายนี้เองนะครับคือตอนแรกตั้งใจจะปล่อยผ้านวมแมนยูครับแต่พอเห็นว่าเป็นเสื้อตัวนี้ไม่รีรอที่จะแกะถุงพลาสติกแล้วมาใส่ให้คุณผู้ชมได้เป็นเจ้าของเพียงแค่9คนเท่านั้นเองครับแฟนแมนยูน่าจะพอรู้กันดีใช่ไหมครับว่าหน้าโอลด์แทรฟฟอร์ดเรามีรูปปั้นเซอร์แมตต์บัสบี้เซอร์อเล็กเฟอร์กูสันและ3ตำนานนักเตะของปีศาจแดงก็คือเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันเดนิสลอแล้วก็จอร์จเบสใช่ไหมครับทีนี้พอบ๊อบบี้ชาลตันเสียชีวิตไปครับเมกาสโตเขาทำเสื้อเพื่อรำลึก ทางฝั่งของเซอร์บ๊อบนะครับและเอาจริงๆคือไม่ได้เปิดขายจำหน่ายด้วยนะครับเอาขายแบบปิดขายเฉพาะ member นะครับ limited เนี่ยเขาไม่ได้บอกผมว่าจำนวนเท่าไหร่เหมือนกล่องเพลงที่แบบอ๋อผลิต 3,500 กล่องนะอันนี้คือผมไม่รู้ว่าผมได้มาเมื่อไหร่นะครับแล้วทุกคนที่ไปคลิปสานฝันก็น่าจะได้เห็นว่าในเมกาสโตไม่มีขายนะครับเขาไม่ได้ขายแบบ public นะครับแล้วก็เอาเปิดมาเฉพาะคนที่เป็น membership เท่านั้นอ่ะทีนี้ผม สั่งมาให้คุณผู้ชมได้แค่10ตัวเท่านั้นเองนะครับขออนุญาตให้ตัวเอง1ตัวเพราะเป็นสินค้าที่มีคุณค่าทางจิตใจน่าจะพอทราบมาดีว่าบ๊อบบี้ชาลตันยิ่งใหญ่แค่ไหนใช่ไหมครับเขาคือปูชนียบุคคลเทียบเท่ากับเฟอร์กี้เทียบเท่ากับทุกๆคนนะครับแมนยูมีครั้งหนึ่งเครื่องบินตกแกตกกับเครื่องบินด้วยนะครับแล้วแกไม่เสียชีวิตนะครับฮึดสู้ปีศาจแดงจะยุบทีมไม่มีนักเตะแข่งเนี่ยกู้กอบกู้ศรัทธาจนประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้นะครับวันนี้ไม่มี insert นะครับเพราะว่าของเพิ่งมาเลยนะครับแกะกันสดๆตรงนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากได้นะครับคุณมีโอกาสแค่9ตัวเท่านั้นเองนะครับ Adidas แมนยูทำเสื้อรำลึกถึงบ๊อบบี้ชาลตัน The Trinity นะครับรูปปั้น เดนิสลอ จอร์จเบสแล้วก็เซอร์บ๊อบบี้ชาลตันนะครับไซส์ใหญ่หมดแล้วครับฝรั่งเก็บเรียบนะครับเหลือแค่2ไซส์ที่ผมได้มาก็คือ S กับ M ยุโรปแต่ตอนนี้ผมใส่ S อยู่นะฮะก็ใหญ่ใช้ได้อยู่นะครับ ก็คนที่ใส่ไซส์ M ประเทศไทยใส่ได้นะวันนี้ขายก็แบบสดๆเลยแล้วกันเพราะว่า มาแบบปัจจุบันทันด่วนไม่คิดว่าจะมาวันจันทร์นะครับใครอยากได้นะครับมี M อีก7ตัว M ก็คือ L ประเทศไทยนะครับและตัวนี้นะครับผมจะไม่คิดกำไรแม้แต่บาทเดียวเลยนะฮะ ก็คือค่าของนะครับ ค่าขนส่งชิปปิ้งแล้วก็ ค่า Membership ของผมค่าภาษีนำเข้าแค่นั้นปล่อยที่ได้ที่ราคา 2,500 บาทเท่านั้นนะครับใครที่อยากได้นะครับมี9ตัวนะครับย้ำอีกทีว่า S ยุโรป2และ M ยุโรปอีก7ตัวนะครับ M ยุโรปก็คือ L ประเทศไทย 2,500 ครับมีล็อตเดียวรอบแรกและรอบเดียวเพราะทำรำลึกเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันเชิญเลยครับ เรื่องราวค่ำคืนนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีประเด็นใหญ่ถึง3เรื่องด้วยกันนะครับไปเริ่มมาที่ข่าวดีก็คือเราได้มาคัสแรชฟอร์ดกลับมาแล้วนะครับหลังจากที่โดนเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนอัดไปแบบนั้นแต่ว่ากล้ามเนื้อฟื้นฟูเร็วล่าสุดก็ซ้อมกับแคมป์สิงโตคำรามแล้วนะครับก็จะได้เป็นกองหน้ากลับมา4คนนะครับก็คืออองโตนี่มาซิยาวกันนาโชแล้วก็อันโทนีครับผมเข้าใจนะครับแฟนบอลผมเห็นหลายข้อความที่แบบดีแล้วจะได้เริ่มต้นยุคใหม่สักทีนึงไม่ต้องเอาแต่ว่าเชื่อผมนะครับอองโตนี่มาซิยาวคุณไว้ใจเขาไม่ได้ครับเขาอาจจะเล่นแค่80 นาทีหรือว่า2วันแล้วเขาว่าเจ็บไปแบบลืมโลกเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นการมีนักเตะกลับมาเป็นตัว standby ถ้าเล่นไม่ดีค่อย drop ก็ได้ครับไม่จำเป็นที่ต้องให้มันหายไปจากทีมไปเลยนะครับนักเตะเจ็บจริงๆตอนนี้เยอะมากมากมากแล้วนะครับมันน่าแปลกตรงที่ว่าแต่ละปีนะมันจะมีทีมที่แบบวิกฤตเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยแล้วมันก็จะเกิดแบบซ้ำซากมากเลยนะครับเชลซีมีอยู่ปีนึงแล้วก็ลิเวอร์พูลมีปีที่ไม่มีกองหลังเลยจำได้ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแมนยูตอนนี้โชคดีแล้วได้แรชฟอร์ดกลับมาแล้วอังเดรโอนาน่าอันนี้ยังไม่หายเจ็บนะครับคือตอนแรกผมบอกว่าเจ็บกล้ามเนื้อจริงๆแล้วไปสืบมาคือหัวไหล่ นะครับที่เล่น80นาทีตอนนี้คือไม่ได้รับใช้ชาติแคเมรูนแล้วนะกลับมาที่แคมป์แมนยูแล้วนะครับรักษากับหมออยู่นะครับเขาก็พยายามจะฟื้นฟูให้ทันวันเสาร์อาทิตย์นี้ที่เจอกับเอเวอร์ตันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ยูไนเต็ดก็ต้องลุ้นผู้รักษาประตูนะครับกองหน้าได้มาแล้วทีนี้อยู่ที่กองกลางครับกองกลางคือไคลแม็กซ์ครับปีศาจแดงนะครับเพราะว่าอีเล็กเซนเจ็บ1เดือนเลยอันนี้รู้กำหนดการและไม่มีคาเซเมโร่อยู่แล้วความหมายคือนี่คือคู่มิดฟิลด์ที่ทำให้เรา ยิ้มได้บ้างในฤดูกาลที่แล้วได้1แชมป์นะครับแล้วก็จบอันดับที่3ใช่ไหมครับก็คือคู่อีเล็กเซนกับคาเซมิโร่นี่แหละแม้ว่าซีซั่นนี้จะมีคำพูดว่าอายุ30ปีแล้วเขา2คน เลยจุด peak ไปแล้วนะครับแต่การที่ไม่มีคู่เลยเนี่ยอันนี้ก็หนักนะครับอีเล็กเซนหลังๆลงเป็นตัวสำรองเล่นดีนะก็จะเหลือเอาจริงๆแค่เมสันเมาส์ที่โชว์ฟอร์มได้ดีในเกมเจอลูตันเพราะอัมราบัต เสียงเล่าอ้างก็เล่าว่าเทนฮากยังไม่ค่อยถูกใจนะครับและอาจจะต้องเค้นอะไรบางอย่างให้ผู้จัดการทีมเห็นนะครับอย่าลืมนะครับทุกอย่างในโลกฟุตบอลเหมือนโลกธุรกิจนะครับถ้าหากไม่ work อาจจะไม่ซื้อก็ได้นะทั้งที่จริงๆตอนแรกอยากได้นะครับมีหลายต่อหลายคนที่พลิกล็อกนะครับ เห็นแล้วกับทีมอื่นแล้วน่าจะเข้ากับทีมเราพอมันเล่นแล้วฝืนยังไงก็ฝืนไม่ได้ มันมากมายอันโทนี่เนี่ยซื้อไม่ได้ยังไงถูกว่าจริงๆผมเคยโพสต์ด่าด้วยซ้ำใช่ไหมครับทีนี้อัมราบัตเนี่ยยังไม่ได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจเลยนะตอนที่ผมไปโอลด์แทรฟฟอร์ดผมก็เห็นว่าการซ้อมการอะไรเนี่ยเขาโดนตัดไปเป็นระดับที่4ระดับที่5แล้วทีนี้ แมนยูไนเต็ดจะเหลือแค่เมสันเมาส์กับสกอตแม็กโทมิเน่ที่เป็นตัวหลักเท่านั้นและเอาจริงการยืนค่อนข้างห่างกันด้วยนะครับยังไม่รู้เลยใครเป็นตัวรุกตัวรับนะครับทีนี้ครับปีศาจแดงจะต้องดันนักเตะดาวรุ่งขึ้นมา2คนหนึ่งในนั้นแน่ๆคือฮันนิบาลเบบรีนะคนที่2เนี่ยหัวนี้เป็นเสียงเรียกร้องจากแฟนผีเลยก็คือคอบี้ไมนูนะครับผม บางทีคนอังกฤษอ่านเมนูนะครับเมนูอย่างนี้เลยนะคอบี้เมนูเลยนะแต่ว่าโอเคจะไมนูก็ได้นะครับทีเนี้ยคอบี้ไมนูเนี่ย เพิ่งจะลงเล่นเป็นกัปตันทีมให้กับสิงโตคำรามชุดเล็กเป็นหัวหน้าทีมเลยนะฮะซึ่งเล่นดีทีเดียวนะครับเรายังคงจำเขาได้ในวันที่เขาขึ้นมาชุด pre-season แล้วเขาเล่นดีมากกับอาร์เซนอลชนะ 2-0 ชนะเล่นกับลียงใช่ไหมครับแล้วก็มาเจ็บนัดเจอกับเรอัลมาดริดนะครับณตอนนี้เนี่ยไมนูเล่นให้ยูไนเต็ดไปกับชุดใหญ่3เกมส่วนฮันนิบาลเมบี้นี่เล่นไป8เกมนะครับ กับตอนนี้ ทางฝั่งของไทรอนมาเชลแมนเชสเตอร์เอฟนิวบอกว่า2คนนี้จะถูกดันมาอยู่ในชุดใหญ่ความหมายคืออาจจะติดเป็นตัวสำรองทั้งคู่เลยในเกมที่เจอกับเอเวอร์ตันในสุดสัปดาห์นี้นะก็ถือเป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับทีนี้พอพูดถึงมิดฟิลด์นอกเหนือจากเมสันเมาส์แล้วเนี่ย อาจจะคุณผู้ชมอาจจะไม่ได้ติดตามนะครับผมได้นั่งดูบอลทีมชาติตลอดนะครับมันก็ กลัวมีตัวเจ็บนั่นแหละครับทีนี้ผมไปดูสกอตแลนด์ครับผมเนี่ยชอบตั้งแต่ยุคไอ้แบร์รี่เฟอร์กูสันนะครับคุณผู้ชมรู้ไหมฮะว่าสกอตแม็กโทมิเน่อันนี้คือชมตามเนื้อผ้านะอันไหนไม่ดีผมก็ด่านะครับเล่นดีมากเลยนะครับคุณผู้ชมคือในเกมที่เจอกับจอร์เจียเนี่ยเขายิง และในแมตช์ที่เจอกับนอร์เวย์เขาจ่ายแอสซิสต์นะครับความหมายคือมีส่วนร่วมกับประตูแทบทุกเกมสมมุติว่าลง5เนี่ยเขายิง4จ่าย1หรือบางทีลง5ยิง3จ่าย2แบบนี้เลยนะมันส่วนร่วมอารมณ์ประมาณจูดเบลลิงแฮมของเรอัลมาดริดเลยนะอันนี้ในนามทีมชาตินะครับผมเห็นเขาเล่นอ่ะ มีไม่ใช่เพียงแค่ประตูหรือแอสซิสต์ที่ทำนะครับมันมีบางอย่างที่ คุณผู้ชมเคยเห็นไหมว่าเพื่อนเราอะ เราไม่คิดว่าเขาจะเก่งมุมนี้ได้อะเพราะว่ามันไม่เคยแสดงออกเหมือนกับแม็กโทมิเน่เขาไม่มีโอกาสได้เตะมุมเขาไม่มีโอกาสได้เล่นลูกฟรีคิกแม้กระทั่งจุดโทษเลยเพราะอะไรครับมีเจ้าถิ่นไม่ว่าจะเป็นบรูโน่ เฟร์นันเดสไม่ว่าจะเป็นอีริกเซนหรือแม้กระทั่ง คนอื่นอย่างมาคัสแรชฟอร์ดเนี่ยรอยิงฟรีคิกใช่ไหมเตะมุมก็มีเมสันเมาส์อีก มันไม่น่าเชื่อตรงที่ เกมแรกๆอ่ะพอเห็นว่าฟอร์มดีอ่ะผมก็คิดว่าสตีฟคลาร์กกุนซือสกอตแลนด์อาจจะแบบอ่ะมันมั่นใจก็ให้มันเตะไป ประเด็นคือดูไปดูมาแม่งเตะมาก เตะฟรีคิกอ่ะปั่นโค้งให้เพื่อนโขกเตะมุมเปิดให้เพื่อนโหม่งคือ เฮ้ย แล้วตอนที่อยู่ในแคมป์เนี่ยมันทำอะไรกันอยู่ทำไมมันไม่เห็นจุดนี้ได้ยังไงวะ ทั้งที่จริงๆแล้วโหมันเปิดน่ากลัวมากนะครับคือเท้าหนักแล้วแบบเปิดโค้ง เป็นอเล็กซานเดอร์อาร์โนอ่ะเป็นรองแล้วกันอารมณ์ประมาณผมว่าตอนนี้มันดูดีกว่าบรูโน่ เฟร์นันเดสจริงๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยกลายเป็นหนึ่งในพิกัดที่สำคัญมากเลยของปีศาจแดงในปัจจุบันนะครับแต่ รายละเอียดของเกมเนี่ยคงบอกแล้วล่ะว่าสกอตตี้ไม่เหมาะกับการเล่นตัวรับแหละเบอร์6เนี่ยไม่ใช่แน่นอนนะครับเพราะว่าเล่นเกมรับจ็อกกิ้งไล่บอลอะไรยังไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้น ดูทรงแล้วเนี่ยถ้าหากในอนาคตคอบบี้ไมนูอาจจะมาเล่นตัวล่างนะครับแล้วแม็กโทมิเน่ต้องไปเล่นตัวบน ไม่นั้นเขาก็จะมีโอกาสทำเสียจุดโทษแต่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับอ่ะนี่คือเรื่องมิดฟิลด์นะครับที่ได้ไมนูเข้ามาได้ฮันนิบาลมาแล้วแม็กโทมิเน่ฟอร์มดีนะครับก็เหลือแค่อัมราบัตเมสันเมาส์ก็อยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับทีนี้มาดูเรื่องการขายหุ้น 25% ของเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับตอนนี้ก็มีการโหมข่าวเรื่องจอห์นเมอร์เทอร์และหลังจากริชาร์ดอาร์โนลาออกไปแล้วใช่ป่ะเมอร์เทอร์ football director ก็กำลังหามาใหม่นะครับเซอร์จิมแล้วรอวันเจอกับเซอร์เล็กอยู่นะครับทีนี้ครับ มีข่าวร้ายนิดนึงครับคือ แม้ว่าวันนี้สื่อท้องถิ่นอย่าง Manchester Evening News รวมถึง The Mirror จะเล่นนะครับว่าแมนยูเนี่ยชัดเจนมากว่าต้องการหากองหลังคนใหม่นะครับอาจจะไม่ไว้ใจวาราน ยังไงว่าต้องหาคนใหม่เพราะจอห์นนี่อีแวนแก่แล้วนะ เป้าหมายชัดเจนมากคือชองแคลร์ TODIBO นะครับในราคาถึง40ล้านปอนด์นะครับที่นีสเองเขาเล่นดีนะครับอายุ23ปีเล่นไป114เกมนะครับแมนยูตั้งเป้าจะซื้อกองหลังใหม่แน่ๆนะครับแต่ที่เนี้ยครับปัญหาใหญ่คือเอเวอร์ตันเจอแบบนั้น กับ Financial Fair Play ทุกทีมสะดุ้งหมดที่ใช้เงินเกินไม่ว่าจะเป็นซิตี้ไม่ว่าจะเป็นเชลซีทุกคนไม่คิดว่าพรีเมียร์ลีกจะกล้าถึงขนาดตัดคะแนนเลยนะครับซึ่งเชลซีโดนก็แรงแล้วฤดูกาลของแลมพาร์ดที่ห้ามซื้อขายผู้เล่น2ตลาดคือ1ปีอันนี้ก็แรงแล้วนะครับแต่การ deduction หรือการตัดคะแนนเนี่ยโอ้โหมันเป็นเรื่องที่เอาจริงๆคนข้างในก็คุยกันว่า ไม่คาดคิดว่าจะทำถึงขนาดนี้เหตุผลเพราะว่าตัวของ เอเวอร์ตันเองก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับ FA ไม่ใช่เพียงเท่านั้นก็มันเป็นเหมือนความผิดที่บริหารไม่ดีไม่ใช่ช่อฉนที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่ามันมีหลายทีมที่ทำบัญชีปลอมเหมือนดาร์บี้ที่แบบสนามไพร์พาร์คแค่30ล้านปอนด์แต่ไปแจ้งบัญชีว่า90ล้านอะไรเงี้ยแต่เอเวอร์ตันนี่คือโอเคบริหารงานผิดพลาดจากโรคระบาด จากการจ้างโค้ชแพงจ้างนักเตะแพงอะไรเงี้ยนะครับอ่ะทีนี้แมนยูครับถามว่าทำไมถึง กระเทือนครับกระเทือนเพราะ Financial Fair Play ก็ติดกฎการเงินพรีเมียร์ลีกก็ติดนะครับปีศาจแดงโดนปรับเงินมารอบแล้วนะครับเดี๋ยวยูฟ่านะครับเพราะฉะนั้นมกราคมนี้อยากซื้อแต่ซื้อไม่ได้ครับใช้เงินคือผิดกฎแน่นอนนะครับก็เลยกลายว่ามกราน่าจะทำได้เพียงแค่ยืมตัวส่วนชองแคร์ TODIBO ก็น่าจะไปเอาในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเลยนะครับก็เป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่ากุนซือนี้ก็ออกมาบอกนะครับว่าตัวของ ทำงานเนี่ยเซอร์จิมแรดคลิฟไม่เคยกดดันเขาเลยนะครับ ในสนามซ้อมเนี่ยตั้งแต่อยู่มา 4-5 ปีเนี่ยเซอร์จิมมาสนามซ้อมแค่2ครั้งส่วนใหญ่จะส่งพี่ชายมา ดูว่ามีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าอยากจะให้ช่วยตรงไหนนะครับและก็วงในเล่าว่าเขายังคงไว้ใจเอริก เทนฮากนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังทำงานกันต่อนะครับไปปิดท้ายวันนี้ก็ด้วยดาบิด DKR กันบ้างครับคือหลายคนคิดถึงเขาแล้วก็บอกว่าณตรงเนี้ยจะเดือน12แล้ว DKR ยังไม่มีทีมสักทีหนึ่งนะครับมันก็มีการเปิดเผยออกมาซึ่งก็เป็นไปตามที่ผมเคยพูดไปแล้วเกือบ3เดือนว่า ปัญหาติดที่ภรรยาเขาครับเอดูเน่ตรงนี้อาจจะต้องไปเปิด Netflix ให้ดูว่าวิกตอเรียเบคแฮมทำกับเบคแฮมยังไงดูแลยอมกันยังไงนะครับเพราะว่าเอดูเน่เราก็ต้องคุยกันตามตรงนะครับไม่ว่ากันว่า เขาเองก็มีปัญหาตั้งแต่ตอนปรับตัวกับเมืองแมนเชสเตอร์ไม่ได้และอยากย้ายไปเมืองมาดริดนะครับอยากกลับประเทศสเปน มีอิทธิพลค่อนข้างสูงกับ DKR เมียฮะเมียใหญ่ครับก็ ตอนนั้นที่อยากอยู่กับแมนยูต่อเพราะเมียปรับตัวกับแมนเชสเตอร์ได้แล้วนะครับทีนี้มันชัดเจนมากว่าโรนัลโดเนี่ยเชียร์เขาให้อัลนาเซอร์ซื้อโดเนี่ยเชียร์ทั้งตัวของ DKR และก็ตัวของวารานให้อัลนาเซอร์ซื้อมาซึ่งค่าเหนื่อยถึง 500,000 นะครับแต่ว่าไม่พร้อมที่จะไปเหตุผลเพราะไม่ใช่ตัวเขาเองไม่อยากเล่นซาอุแต่เป็นเมียที่ไม่อยากไปตะวันออกกลางตอนนี้ก็เลยเป็นอินเตอร์ไมอามี่ซึ่งผมกล้าพูดเลยนะครับว่าถ้าหากระดับ USA ไมอามี่แล้วแกยังไม่ไปนะแกไม่มีทีมแน่ นะครับ เมเจอร์ลีกจะกลับมาเตะ 13 มกราคมนี้นะครับก็ลุ้นให้ไปอยู่กับจอร์ดี้อัลบาไปอยู่กับบุสเกตไปอยู่กับเบคแฮมเมสซี่เถอะนะอ่ะคุณผู้ชมคิดอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับนี่คืออัปเดตล่าสุด3เรื่องใหญ่ๆ นะครับช่วงสุดท้ายครับทุกคนครับใครไม่ได้ดูตอนกลางนะครับวันนี้เรามีความภาคภูมิใจนำเสนอเสื้อตัวนี้เลยนะครับเป็นสินค้าที่เพิ่งจะมาเมื่อสักครู่นี้เองนะครับก็คือเสื้อ The United Trinity นะครับตอนแรกเนี่ยผมจะปล่อยผ้านวม ใครชอบผ้านวมแมนยูค่อยรอบหน้านะครับเพิ่งได้มาแต่ว่าอันเนี้ย ส่งสายมาเลยนะครับว่าวันนี้ถึงแล้วและถึงจริงๆถึงก่อนที่ผมจะลงคลิปเพราะฉะนั้นก็ไม่รีรอเลยครับเพราะว่าเพิ่งจะผ่าน งานพิธีรำลึกเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเสื้อตัวนี้ไม่เปิดขาย public ได้เฉพาะ Membership ผมให้คุณผู้ชมได้แค่10ตัวซึ่งผมขอเก็บไว้ตัวหนึ่งตัวนี้มันมีคุณค่าทางจิตใจนะครับเป็นตัว limited มากๆเลยนะครับก็เลยปล่อยให้คุณผู้ชมได้9ตัวนะครับใครอยากได้นะครับนี่คือเสื้อที่ทำรำลึกถึงบ๊อบบี้ชาลตันแล้วก็เป็นรูปปั้น The Trinity หน้าโอลด์ทราฟฟอร์ดลองดูรูปปั้น3คนนะครับก็คือจอร์จเบส เดนิสรอแล้วก็บ๊อบบี้ชาลตันนะครับทำรำลึกบ๊อบบี้ชาลตันเป็นปูชนียบุคคลของแมนยูนะครั้งหนึ่งเครื่องบินตกเขาตกด้วยนะครับบาดเจ็บหนักแต่ไม่เสียชีวิตไปโรงพยาบาลแล้วกอบกู้สโมสรของเราให้อยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับคือถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะครับอ่ะผมปล่อยได้ในราคา 1,500 บาทเท่านั้นนะครับอันนี้คือรวมภาษีนำเข้ารวมชิปปิ้งแล้วและไม่คิดกำไรเพิ่มแม้แต่1บาทนะฮะก็คือเอามาให้9ตัวเลยเพราะผมก็สั่งมา1ตัวด้วยนะครับมีไซส์ S ยุโรป2ตัวและ M ยุโรปอีก7ตัวใครอยากได้ 2,500 ครับทักน้อง ได้เลยขายเพียงแค่รอบเดียวนะครับเพราะว่าแค่ทำรำลึกเท่านั้นเองนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันบ๊ายบาย รีบๆเลยครับ